นะครับ ไปขึ้นเขากัน นี่คือภูเขาไม่ใช่ภูเรานะฮะ <laughs> นะ แล้วก็ตรงนี้นะครับมีความสูงแค่ประมาณตึก17 ชั้นเท่านั้นนะครับเดี๋ยวจะพาทุกท่านนะขึ้นไปรถรางของเราหมายเลข <laughs> หมายเลข2นะครับเดี๋ยวเราจะการแสดงถึงวิถีชีวิตของผู้คนชาวภาคกลาง นะครับแล้วก็นะครับ สังเกตที่นะครับหน้าต่างบ้านภาคกลางหน้าต่างบ้านบานใหญ่ๆครับเพราะว่าอากาศร้อนนะครับยกสูงบ้านขึ้นสูงนะครับแล้วก็นะครับเพราะว่ากลัวเพราะว่าภาคกลางนี้น้ำท่วมบ่อยนะครับ แล้วก็นะครับถัดมาก็จะเป็นอนุสาวรีย์ชาวบ้านบางระจันนะครับ ซึ่งนะครับเป็นอนุสรณ์สถานแสดงความกล้าหาญและความสามัคคียิ่งใหญ่ของชาวบ้านนะที่ต่อสู้กับข้าศึกนะได้อย่างห้าวหาญนะครับแล้วก็ต่อสู้ข้าศึกได้ถึง7 ครั้งด้วยกันนะครับ ผ่านจากสิงห์บุรีครับเดินทางมุ่งหน้าถึงลพบุรีนะพระปรางสามยอดลพบุรีนะเป็นพระปรางที่สร้างขึ้นตามคติทางพุทธศาสนาเผยว่าแทนกายทั้งสามของพระพุทธเจ้านะครับ นะฮะ แล้วก็ทางด้านซ้ายก็จะเป็นมณฑปพระพุทธบาทนะสระบุรีนะครับเป็นรอยพระพุทธบาทที่ประธานาธิบดีอินเดียนะครับมาส่งมอบให้ที่เมืองโบราณ นะครับส่วนทางด้านขวามือครับก็คือพระที่นั่งสรรเพชญมหาปราสาทนะครับพระที่นั่ง แสดงถึงความมั่งคั่งนะครับของกรุงศรีอยุธยา นะครับเดี๋ยวจะพาทุกท่านเดิน เข้าเที่ยวชมตรงนี้นะครับเดินไปที่พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทนะครับแล้วก็รถรางของเราจะไปจอดรอที่โน่นเลยนะครับที่นั่งดุสิตนะครับนะฮะ เอาละครับเรียนเชิญนะครับทุกท่านเลยครับ นะครับซ่อมแซมแล้วก็มีการ บำรุงทนุบำรุงในบางส่วนนะครับดังนั้นพาท่านมาดูด้านนี้แล้วก็พาไปขึ้นที่พระที่นั่งดุสิต นะครับมหาปราสาทนะครับเป็นพระที่นั่งในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์นะครับ เห็นเป็นซากปรักหักพังตรงขวามือนี้ครับก็คือวิหารพระศรีสรรเพชญนะครับ ซึ่งเป็น วัดที่อยู่ในเขตพระราชวัง ซึ่งเป็นวัดที่ไม่มีพระสงฆ์จำพรรษานะครับ ถ้าเปรียบเทียบปัจจุบันก็คือเป็นวัดพระแก้วนั่นเองนะครับเป็นวัดพระแก้ว นะครับโดนข้าศึกนั้นเผาทำลายพระพุทธรูปองค์ใหญ่สูงถึง8 ศอกของหุ้มด้วยทองถึง 171.5 กิโลนะครับก็โดนข้าศึกนั้นเผาทำลายแล้วก็ลอกออกไปทั้งหมดนะครับ ที่นั่ง สรรเพชญมหาปราสาทมุงด้วยแร่ดีบุกนะครับถ้ามองจากตรงนี้เหมือนเรือสำเภา นะครับแล้วก็เหมือนครุฑตัวใหญ่ๆกำลังกางปีกนะครับ กรุงศรีอยุธยามีลักษณะที่เป็นเกาะครับมีแม่น้ำล้อมรอบ นะครับมีแม่น้ำล้อมรอบนะครับแม่น้ำสามสายไม่ว่าจะเป็นนะครับแม่น้ำป่าสักนะครับลพบุรีเจ้าพระยานะครับล้อมรอบกรุงศรีอยุธยา มีลักษณะที่เป็นเกาะนะครับ
บ้างสงสัยจะเป็นเจ้า ฟาร์มสมัยก่อน ก็หยุดสิคะ หยุดดูแล้วก็ถ่ายอีกครั้งต้องเดินไปถ่าย
ค่ะจบแล้วค่ะขอเสียงปรบมือให้ด้วย
นี่เจ้าแล้ว
โอเคค่ะขอเสียงปรบมือให้กับกลุ่มของกันดังๆนะคะโอ้ ยังมาออกมาปลอดภัย โอ้สวัสดีมีรางวัลโอ้ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ใช่เอา อันนั้นเองให้เท่าไหร่20เหรอ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ thank you เชียร์ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะสำหรับรางวัลและกำลังใจของนักแสดงค่ะ ขอบคุณค่ะ ให้ยังเอา แล้วเดี๋ยวมาชมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะวันมอเตไลชื่อ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ตรงนี้เลยลูก ไปยุ่งไปยุ่งก่อน จัง
ไปยุ่งอุ้ยต้องใส่ตังเหรียญด้วย
ขอบคุณค่ะสำหรับรางวัลและกำลังใจของนักแสดงนะคะ ขอบคุณค่ะ ไม่เอา อุ้ย ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
นั่นเหรียญกับพ่อ
เดี๋ยวมาชมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะวันมอเจไลชื่อ
ไม่มีเหรียญหรอกลูก
ทางฟาร์มจระเข้และสวนสัตว์สมุทรปราการนะคะก็มีความยินดีนะคะขอต้อนรับโรงเรียนจักราชนะคะสามัคคีนะคะที่มาเที่ยวฟาร์มจระเข้และสวนสัตว์สมุทรปราการนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ เอามาโชว์ให้ท่านได้ชมกันอีกนะคะตัวใหญ่ปิ๊กๆกันเลยทีเดียวนะคะ
แล้วค่อยให้
น้องๆท่านผู้ปกครองมาจากโรงเรียนจักราชนะ
เดี๋ยวต้องเอาหัวใส่ให้เขาลูก
ใส่เลยเอ้า อุ้ย
หัวใส่แล้ว
เปิดปากหน่อยดิ เฮ้ย โอ้ เอามันปลอดภัยนะคะโอ้โหมาแสดงงานเดียว
โยน
โอ้
ไกลๆโยนให้ถึงครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะสำหรับรางวัลและกำลังใจของนักแสดงนะคะแม่กี่เดียวขอบคุณค่ะ
เป็นอะไร
ให้ได้ลง โอ้
ไม่เนี่ยมันบิน
ที่ตะก่อนเที่ยวใหญ่ก็เริ่มเลยเดียว
ดิ กลัว
ไป มาดูนะคะทีนี้เป็นหัวกันแล้ว เฮ้ยเอาทำดีๆ
โจว่า
อ้าวดูกันนะคะโอ้โหจับตาดูกันให้ดีนะคะผู้พี่นี่นะคะจะเอาศีรษะใส่ปากจระเข้ตัวนี้ให้ได้ชมกันนะคะ โอ้ ไปทั้งกัดไปทั้งกัดเลย
มันแก่ตรงนี้มีรถ
มันไม่อยากแสดงเลยเนาะ
นะ อยากจะได้แสดงจริงเนาะ เล่นก่อน
เอามาดูกันนะคะ ว้าว
ตบมือ
ขอบคุณนะคะ โอเคค่ะเอามา